ก็สวัสดีเพื่อนด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่ในเกม Call of Duty Mobile วันนี้ก็จะมาเล่นปืน ปืนนี้ พี ดี ดับเบิลยู ห้าสิบเจ็ด อ่า ซึ่งแต่งของแต่งประมาณตอนนี้ damage ก็ร้อยกว่าประมาณร้อยหนึ่ง ก็ยิงแป๊บเดียวก็น่าจะตายเลยแหละ วันนี้จะมาลองเล่นกันว่าแรงหรือเปล่า ในหมวด multiplayer นะ กดเลย let's go โอ้โหเวลเยอะจังเวลเยอะจังเลย นี่ปืนนี้มาแล้ว เพื่อนเราเล่น sniper ด้วยเว้ยเอาเรื่อง แล้วนี่นั่งทำไมเนี่ย โห ปืนดีดนะปืนดีด ปืนดีดเฮ้ย โอ้ ชุดเดียวตายเลยอะชุดเดียวตายเลยอะ โคตรแรงอะ เฮ้ยอย่าเพิ่งเด็ เชลลู เออ โอ้ยแบงค์หมดอีกแล้ว ขอปืนหน่อย ปืนหมดไป โอ้โหปืนยังหนักเลยปืนยังหนักเลย นี่ อยู่หน้าบ้านเต็มเลย โอ้โหปืนนี้ยังดีดเหมือนกัน ปืนนี้ก็ดีดทำไปเล่นไป อย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งดิใจเย็นหนุ่มอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง แม็กหมด มันจะมาเล่นปืนนี้ แม่งแม็กหมดอย่างเร็วเลย
Contact with enemy.
เอาในฐานเลยเหรอ โหดจังมา ยิงไม่ได้ อมตะอยู่ เหลาเลยนี่ไง เฮ้ย วิ่งไปไหน แม็กแม็กพี่จะหมดแล้วอะ โอ้โหเยอะจังวะ โดนปะวะ ได้สามตัวเลย โอ้เกือบไม่โดน เอา โอ้อัดตัวปืนนี่บอกเลยอัดตัวเจ็บมาก โอ้โห แม็กจะหมดแล้วอะ เออสวย นี่สายยิงเลยเฮ้ยมาละ โอ้โห ตรงไหนเดียวตรงนี้กัน ต้อตัวเดียวมันได้แค่ตัวเดียวจริงๆไอ้ดับเรียกเรากัน
Enemy contact.
เราต้องรอไอ้ดับนะผมไอ้ดับจะมาแล้ว เอ้า เออ ถามจริง โว้ว ให้ตายเถอะพระเจ้า อุ้ย สองตัวเลย ถ้าในสนามนี่มันเลยนะด่านเนี่ยบอกเลย <laughs> เหลาเลยเหลาเลย อย่าลูกซองนะเฮ้ยใจเย็น พ่อหนุ่มใจเย็นอุ้ย ดักลูด เอ้า เอ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอ้าเอ้าเอ้าชิบหายแล้วครับ เอาเกมไปล็อกเป้าให้เราเฮ้ยเกม ข้างหลังข้างหลังข้างหลังใช่ป่าวะไม่ใช่ไปละ เอาเพื่อน โอ้ โอ้ ไอเยเช่ไปไปถึงสอง โอ้เจ้ายูวีควักหน่อยไม่ใช่ยูวีดิ เดี๋ยวละเพื่อนเพื่อนเก็บหมดเลย อะไรวะเนี่ย ระเบิดอะ แล้วแล้ววิ่งกลับมาเนี่ยนะ อะไรวะเนี่ยวิ่งกลับมาด้วย ก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับผม เฮ้ยจะไปสามสิบละ โอเค สามสิบคิวสามสิบคิว โอเคขอบคุณที่รับชมด้วยนะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
Turn this shit up.